สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรักบั้งไฟทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับบ่าวขวัญนะครับ กับช่องค่ายบั้งไฟน้ำหวาน Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรหางท่อสามนะครับ พอดีมีคนถามกันเข้ามาหลายนะครับ คอมเมนต์ถามกันเข้ามาหลาย ขอสูตรหางท่อสาม พอดีวันนี้ก็ ไม่มีหางจะมาเหลาสาธิตนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ชมกันคลิปหน้านะครับ อี พี หน้า เดี๋ยววันนี้จะมาบอกสูตรคร่าวๆก่อนนะครับ ครับสำหรับหางที่ใช้นะครับ หางท่อสามก็ยาวสามเมตรแปดสิบนะครับ แบ่งครึ่ง เหลา นะครับ แบ่งครึ่งเหลาเดินหน้าห้าเซนนะครับ เกาะจากปลายหางมานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซน เกาะจากหัวมาก็จะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนนะครับ แล้วก็เข้าบั้งห้าสิบนะครับ เข้าบั้งห้าสิบกวักสิบห้า กวักสิบห้าเซน ใช้กับบั้งไฟยาว เมตรเจ็ดสิบห้าถึงเมตรแปดสิบนะครับ กับส่วนหนวดก็ ใช้ช่างเอานะครับ ใช้ช่างเอาไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดแล้วก็เดิน สมมติว่าถ้าหางหนักหนึ่งโลห้าขีดนะครับ เราก็จะชั่งหนวดใส่เลยนะครับ หนวดน้ำหนักหนวดก็สามขีดห้านะครับ ถ้าหางหนักโลสี่ หนวดก็สามขีดสี่ ถ้าหางหนักโลสามหนวดก็สามขีดสามนะครับ ส่วนความยาวของหนวดก็แล้วแต่ความเหมาะสม เวลาเรา บั้งไฟเรายาวเท่าไหร่เราก็เอาไปทาบบ้างนะครับ ทาบบ้างแล้วก็ตัดให้มันดูเหมาะสม ส่วนผมก็จะใช้ทาบไปแล้วก็วัดจากหัวนะครับ วัดจากหัวสุดลงมาสิบเซนนะครับ มันก็จะดูสวยงามพอดีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ สูตรหัวสูตรคอนะครับ คนที่ขอกันเข้ามา ผมก็จะตอบให้คนละสองอย่างนะครับ ไม่เกิน หัวหัวก็ หัวมันจะมีอยู่สามหัวนะครับ มีหัวดำหัวเป่าหัวเผานะครับ แล้วก็ลำตัวนี่ก็ลำตัวสองท่อนนะครับ ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ อยากจะทำสูตรนี้นะครับ ถ้าใครมีสูตรดีอยู่แล้วก็ เอาไปใช้บางส่วนก็ได้ครับ ใครอยากจะลองเอาคอไปใช้หรือว่าอยากจะลองเอาหัวไปใช้นะครับ ผมก็จะตอบให้คนละสองอย่างนะครับ ส่วนหางเดี๋ยวผมจะทำให้ดูคลิปหน้านะครับ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็ เรื่องดินทองนะครับ คนถามว่าดินทองคืออะไรนะครับ ดินทองก็คือมาดนั่นแหละครับ คนคนไทยเขาเรียกดินทอง มาดมาดก็เรียกครับแต่ว่าผมจะถนัดติดปากเรียกว่าดินทองมากกว่า ครับสำหรับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องหางท่อสามนะครับ ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าหรือว่าคลิปหน้าผมจะ ทำคลิปเต็มนะครับนั่งเหลาหาง แล้วก็บอก การชั่งการเข้าการ วิธีทำนะครับต่างๆอย่างละเอียดนะครับ ครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็ ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ